สวัสดี FC ลุงหนวดที่น่ารักทุกคนครับ มาอีกแล้วครับ EP นี้สุ่ม ทีมเล่นเหมือนเดิม มาในโหมดคู่นะครับ ช่วงนี้ลงแรงโหมดคู่ซะส่วนใหญ่ครับ มีตี้หนึ่งลงกับลุงครับ ต้นเกมไม่มีเกาะกันก็จะแตกง่ายกันนิดนึงครับ ไม่น่าจะใช่ตี้หนึ่งครับ ตอนนี้น่าจะสองตี้นะครับ ลุงกับทีมแยกกันครับ มีตัวหลุดตัวนึง
Double kill.
เฮ้ย เจอตี้ใหม่เล่นอีกครับ ยังดีครับได้2คิว ลุงกับทีมเดินแยกกันนะครับ
Double kill.
สวยเพื่อนสวย ส่วนใหญ่สุ่มทีมก็จะแยกกันอยู่แล้ว ถึงไม่ได้สุ่มทีม เล่นกับเพื่อนๆในแพลตฟอร์มก็เหมือนกันครับ ก็จะเดินแยกกันบ้างหาคิวกัน เพราะไม่งั้นถ้าไม่มีคิวเนี่ยเดี๋ยว แต้มจะไม่บวกเต็มครับ เพื่อนคนนี้ก็ดีครับ ลุงดาวไม่นานน้องเขาก็เก็บเหรียญชุบเลย ก็จะมีน้องๆบางคนที่ขอ add มาเป็นเพื่อนลุงนะครับ ลุงก็จะรับหมดทุกคนนะครับ แต่ว่าตอนที่คอมเมนต์เนี่ย รบกวนนิดนึงช่วย add มาแล้วเนี่ยช่วยทิ้งชื่อไว้ด้วยครับ เพราะบางคนบอกว่าลุง ไม่ยอมรับ add เดี๋ยวนะครับขอเก็บตัวนี้แป๊บนึงตาไป ไอ้ที่ไม่รับ add ไม่ใช่อะไรครับ เพราะว่าบางคนนี่ก็คือ
Triple kill.
add มาแล้วเนี่ย คือลุงไม่รู้ว่าชื่ออะไร แล้วคนขอมาเยอะนะครับ ลุงไม่สามารถที่จะรับได้ บอกว่า add แล้ว add แล้วแต่ไม่ทิ้งชื่อให้เนี่ยลุงไม่รับนะครับ แต่ถ้าบางคนโอเค add มาแล้วทิ้งชื่อ ลุงก็อาจจะรับ add แล้วก็เล่นด้วยนะครับ ต้องฝากถึง FC เข้าใจจุดนี้ด้วย ไปล่าคิวกันยาวๆครับ ตอนนี้ค่อนข้างจะ เล็กนะครับ เล่นยากนิดนึง
Quadra kill.
แต่ก็หาศัตรูง่าย แล้วก็หามีบ้านแคมป์ค่อนข้างเยอะครับแบบนี้ หวานเจี๊ยบเลย ดีครับ เกมนี้เจอไม่ค่อยตึงเท่าไหร่
Dominating.
เมื่อวานนี้เล่นกับ FC ก็พา FC ลบไปประมาณสัก3เกม แต่ก็ได้แต้มคืนมาครับ เจอตึงเอาเรื่องเหมือนกัน ดาวตั้งแต่ต้นเกม ก็เลยต้องเล่นแก้แต้มคืนครับ สวยเพื่อนสวย ลอยบนฟ้าเลยครับ ที่เป็นใหม่นี้แตกบนฟ้าเลย
Unstoppable.
รู้ว่าเพื่อนชุบตรงนี้ยังจะมาเกิดใกล้ๆนี่อันตรายนะครับ ตอนนี้ลุงกับเพื่อนนี่ก็เดินคู่กันแล้วครับ ไม่ค่อยห่างกันเท่าไหร่ ช่วงหลังนี้ไม่ค่อยเจอกับแคนดังๆเท่าไหร่ครับอยากเจอกับลงอ่างบ้างหรือแคนผลไม้หรือแคนไหนแรปเปอร์แคนไหนก็ได้ครับที่ดังๆนิดนึงอยากเจอตึงๆครับ อยากลบอีกสัก200แต่ทำไงได้ครับสุ่มแล้วไม่เจอก็ พอเจอไม่ตึงมันก็เหมือนเราไปทำร้ายตัดแต้มเขานะครับ ดาวไปหนึ่งนะจ๊ะ
Rampage!
นี่แค่วงแรกนะครับ วงแรกลุงได้มา7คิวแล้วอะ เพื่อนลุงยังอยู่ด้านหลังอยู่นะ แล้วเจอโถมมาลุง ไม่ไหวก็ต้องไหวครับ ถึงแม้จะเจอผู้เล่นใหม่นะครับแต่ถ้าเจอโถมบ่อยนี่บางครั้งเราก็ไม่ไหวนะครับ โถ่พลาดจนได้ ตัวเดียวครับเพื่อนตัวเดียว เพื่อนลุงเอาอยู่ครับ ทำอะไรไม่ได้ครับ คอยเชียร์อย่างเดียวตอนนี้ เรียบร้อยสวยงามเพื่อน เกือบแล้วเกือบไม่รอดเกือบขิดแล้ว แต่ตอนนี้ลุงได้7คิวก็น่าจะบวกแล้วครับ บวกแล้วแต่ถ้าจะให้ดีก็คือต้องติดท็อป 10 นิดนึง ตรงนี้2ตัวนะครับ ถ้าบวกเหมือนซีซั่น ก่อนดีครับที่บวกประมาณสัก 50-60 อย่างนี้สบายเลยขึ้น แกรนด์มาสเตอร์สบายครับ ซีซั่นนี้บวกประมาณ 30 นิดๆ200ตัวแล้วกันเรียบร้อยเดินโง่อย่างนี้
Killing spree!
คืออันนี้ครับคือเราเจอไม่ตึง คือน้องๆที่มาเล่นก็ ลุงก็ไม่แน่ใจว่าอยู่แรงไหนนะครับ แต่อาจจะแรงแดงแหละแต่ว่าก็ไม่ตึงเท่าไหร่ครับ แรงแดงสมัยนี้ไม่ตึงเหมือนสมัยก่อนแล้ว แต่เมื่อวานนี้ช่วงเย็นเนี่ยลุงเจอตึงจริงๆครับ คือลุงตายตั้งแต่ต้นเกม 2-3 เกม ลบตลอดเลย แล้วมาแก้สุ่มทีมเล่นอีกทีหนึ่งถือได้แต้มคืนนะครับ แล้วเดี๋ยวนี้เล่นนอกหมอกเดินนอกหมอกขอบวงกันเยอะมากเลย ต้องขออนุญาตเก็บตัวนี้ก่อนแล้วกัน มี2ตัวนะครับดาวไปหนึ่ง ไหลหลังลุงนี่หว่าตัวนี้
Killing spree!
เรียบร้อย ไม่รู้เจอตี้ไหนหรือเจอเพื่อนเรายิงนะครับน่าจะเป็นตี้ใหม่ ไปก่อนแล้วลุง อยู่ไม่ได้แล้วจ้า เจอคนพอดีครับ สวย วงสุดท้ายแล้วครับตอนนี้ลุงได้13 คิว เหลืออยู่4ตัวนะครับบนแมป
Killing spree!
ดาวไปอีกหนึ่งเหลือ 1ครับ เพื่อนลุงวิ่งไปแล้ว ก็น่าจะเอากันอยู่ครับสบายสบายชิวๆ 2-1 ถ้าไม่ติดเล่นกันนะครับ เพื่อนลุงชาร์จแล้วลุงไปครบดีกว่าเผื่อป้องกันการพลาดครับ แต่ยังไงตอนนี้เราก็บวกเต็มนะครับเล่นยังไงก็ถ้าดาวตอนนี้เพื่อนดาวแล้วถ้าดาวตอนนี้หรือสู้เขาไม่ได้ยังไงเราก็บวกเต็มแล้ว ถ้าไม่เจอดักนะครับ ชาร์จ เรียบร้อยเลยลุงเดินโง่ๆไปให้คิวเขา โอเคครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ EP นี้สุ่มทีมเล่นเหมือนเดิมครับได้14 คิว ก็ FC คนไหนที่ดูจนจบก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่ดูจนจบ ฝากกดไลค์กดแชร์ขอกำลังใจให้ลุงหนวดเหมือนเดิมนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ